อันนี้ก็ ลังโคม เนี่ยจะเอาไปเมืองไทยเนี่ยซื้อเอาไว้ ตอนที่ถูกๆเนี่ยจะไปเมืองไทย ไปให้ลูกหลาน ไปแจกลูกน้องเนี่ย ตั้งหลายเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ลูกสาวซื้อให้ นะ เนี่ย เห็นแล้วก็ซื้อทิ้งเอาไว้เนี่ย อันนี้ก็ จะเอาไปให้เพื่อน ของผู้ชายอันนี้จะไปให้เพื่อน โอ้ยเยอะแยะ อันนี้มาจากอิตาลีเพื่อนก็เอามาให้เนี่ย ลังโคมเนี่ย จะไม่มีแล้วเนี่ยรุ่นเนี่ย ไปหาไม่มีแล้วลังโคมอันเนี้ย มีแต่ขวดเล็กๆฉันเห็นแล้วมันถูกซื้อทิ้งๆเอาไว้ เอาไปเมืองไทยก็ขนไปแจกกัน หอมๆนี่ก็ขวดใหม่เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย